สวัสดีครับผมชาร์ลเกมเมอร์นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Outlast เองว้ายเฮ้ย ก็กลับมาต่อกับ part นี้นะ part ที่สองนะฮะ โอเค โอ้ย ตั้งแต่ part ที่แล้วแบบว่า โอ้โห จุ้งเลยทีเดียว จุ้งเลย โอเค อืม โอ้ โอ้ อะไรเขียน not pack แถวนี้ อ่านไม่ออกไม่อ่านเว้ย อืม ฮัลโหล อุ้ย อู้ อู้ เออ เฮ้ย เฮ้ย มาเปิดประตูให้เหรอ เฮ้ย What ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย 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 อู้ โอ้โห โอ้โห อืมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม แหมหน้าตานี่ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะนายอ่ะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวผมปิดให้ฮะ ปิดให้เลย ปิดให้เลย
Who's this?
เฮ้ย
Maybe Father Martin's man.
เฮ้ย ใครวะ
Maybe.
เฮ้ย
He looks
อู้
nervous. I would like to kill him.
<laughs> ทำไม ตรงนั้นมันใหญ่จังวะ
As would I. The preacher asked us not to.
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ขอดูใกล้ๆ ดิ
It would be impolite.
ชัดๆดิโอ้โห
Not here. We give him a running start. There's an idea.
อะไรอ่ะ พวกนายทำอะไรอ่ะฮะ
And when we kill him, we kill him slow. Such patience. I want his tongue and liver. They are yours.
อะไรวะ ใครวะเนี่ย อืม อ้าว โอ้โห เฮ้ย โอ้ โอ้ โห
You look like you've seen a ghost.
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนี้มีอะไรเปล่าเช็คก่อน โอเค ไม่มีอะไรฮะ ปิด ปิดประตูให้เขา What ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มี อืม ไปไหนไปเนี่ย ในพวกนี้ใครวะ อ้าว ฮัลโหล อู้หู โอ้โห ต้องเปิดไฟ โอเค ไม่มีที่อะไร ปิด ปิด ปิด
Don't trust them.
เฮ้ย
They want to get out. They'll tell you it's science, but
อ้าว ฮัลโหล
they were waiting For us in this
อะไรวะ ฮัลโหล
billion
ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
No more space alone. Leave me alone.
ใครเป็นอะไรวะ อุ้ย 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 ทำอะไรอะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ อืม แถวนี้มันรูโล่งๆ เฮ้ย เราเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า แวบ อุ้ย เมื่อกี้ไฟอะไรวะ อุ้ย แน่ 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 ก่อกวนความสงบ อ่ะ นอนไป ฮัลโหล อุ้ย เฮ้ย ทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเราค้นให้หมดก่อน ฮัลโหล สวัสดีครับ อืม อุ้ย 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 อุ้ยเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร โอ้ โอเค เราว่าทางเมื่อกี้มันใช่แล้วนะครับ ทางเนี้ย ทางนี้ โอเค ง่ายๆ อุ้ย มันต้องมีอะไรแน่เลย ปิดไฟก่อน เช็ค เช็ค โอเค ไม่มี ฟึบ อุ้ย มืด มืด โอเค ปีน ปีน ฮึบ อุ้ย โอ้โห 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 อย่างนี้ก็เจ็บนะ โอ้โห อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ยาม เฮ้ย อืม ยาม เอ๊ะ ไปทางนี้ดีกว่า โอเค ไป ไป ไปได้ ไปได้ โอ้โห เมื่อกี้อะไรวะ โผล่มาตอนหน้าต่อตา ไม่ซุ้มไม่เสียง อืม ปะ โอ้ย จังหวะนี้อยู่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แม่งเอ้ย อุ้ย อ้าว
Didn't wait until I finished.
อะไรของนายอ่ะ โอ้โห เฮ้ย มืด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  โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ อืม อะไรวะเนี่ย อืม เย็น เย็น โอ้ โอ้โห โอ้ย อืม เฮ้ย ใครพูดเลยวะ ใครพูดเลยวะ ใครมานับบุวิงนับบุโอ้ย ลิงก์หลุดเลย ก็ต้องขออภัยนะฮะ เมื่อกี้ อยู่ดีแม่งลืม ลืมถ่ายนะฮะ เอ่อ ตรงเนี้ย ไอเมื่อกี้ผมเข้าไปกดปุ่มไอ้เนี่ยนะฮะ แล้วก็วิ่งหนีอะไรไม่รู้อะ ที่แม่งหลุดอะ โอ้โห แล้วผมก็ลืมถ่าย ไม่รู้ด้วยว่ามันหลุด อืม ไป ต่อดีกว่า ไหนๆก็มาละ เฮ้ย ประตูมันเข้าได้เปล่า ก็แก๊กก็แก๊กแน่ไง อุ้ย สวัสดีครับ
That we did.
แหมทำไรครับผม แหมทำไรฮะโอ้โหถึงอุ้ยมีด อย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอุ้ยทางนี้ไปได้โอ้โห free running ผมนี่มัน free running นี่หว่า free running ชัดๆเลย เฮ้ยไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกครับไปอีก โอ้ย โอ้ยไปตรงนี้เลยโอเคอู้ เฮ้ย หายไปไหนวะ What อืมอุ้ย เอ๊ะเดี๋ยว รู้สึกข้างในนั้นมันให้ให้ทำอะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะครับ แน่ แน่ ตรวจก่อนเช็ค เช็คก่อนแถวนี้มีอะไรเปล่า อ่ามีแบตเตอรี่หนึ่ง อี เอ แบตเตอรี่เป็นของจำเป็น อืมมีแฟ้มหนึ่งแฟ้ม ของณจุดนี้ เอ่อ สำหรับผมไม่ต้องอ่านหรอกฮะ อืมไปไหนต่อดี เดี๋ยวนะ มีสองเอ้ย นึกว่ามีใครดัก โอ้โหสองทาง ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน มืดด้วย โอ้ อะไรวะ อุ้ย อุ้ย โอ้ นั่นมันไอตัวนั่นนี่หว่า โอ้ my god ทางนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ อ้าวเฮ้ยอะไรอะ ยึดคีย์การ์ดไป มันต้องมันต้องให้ไปทำอะไรแน่นอนครับผมท่านผู้ชมฮะ อุ้ย ติลิตโอเคไม่มีอะไร โอ้โห โอ้โหมันมืด อุ้ย มันมืดมาก มันมืดมากเลย เฮ้ยเฮ้ยใครเดินมาวะเฮ้ยใครเดินมามีหน้าต่างโชคดีไป มีหน้าต่างนะฮะท่านผู้ชมฮะ
Without a trace.
เดี๋ยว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 
It was my intention. Or stupid.
ไป
Wait.
ไปอีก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  ไปอีก โอเค อุ้ยเมื่อกี้ใครวะ ไปนะไปนะไปแล้วนะฮะ ไปแล้วไปแล้วก็ไปสิครับอยู่ทำไม แถวนี้มีอะไรเก็บเปล่าไม่มีนะฮะ ตูวิด อุ้ย เฮ้ โอ้ยโอ้ย โอเค ทางไหนวะ แกอ่าอ่าปิดปิดตัวให้ด้วยโอเค สำรวจกันแถวนี้มีอะไรเปล่า อืมมีจอฟ้าหนึ่งอัน อืมทางไหนวะเนี่ย วิปุ่ม ตุ๊ดตุ๊ด งา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยเอ้ยประตูเปิดประตูเปิด แน่ประตูเปิดมีให้ปีนด้วย โห ไม่ได้แดกฮะเป็นไง จังหวะนี้ไม่ได้แดก โอ้โหเป็นไง ฟินนะฟินดู ฟินดู ไม่ได้แดกหรอก อ่ะปิดตัวไว้เลยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ มันเด็กอุ้ยโอ้โอ้วิ่งวิ่งโอ้เอาล่วงโอ้โหโอ้ล่วง โอ้โหเจ็บเจ็บเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเจ็บนะฮะโอ้โหเจ็บ โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหหล่นมาซะขนาดนี้ แน่กล้อง ยังยังจะห่วงกล้อง อุ้ยอะไรวะเนี่ย หาละ เฮ้ย ตูบิด ตูบิด ไม่รู้อะซ่อนก่อนแล้วกู เฮ้ย reload กัน reload กัน ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยเสียง เสียงเสียง เสียงมาแล้ว โอ้โหเสียงมาไม่พอมาเป็นตัวเลย ไม่ได้แดกหรอกฮะ ไม่ได้แดกฮะจังหวะนี้ไม่ได้แดกฮะไปแล้วฮะ รีบไปดีกว่า น่านล็อกอีกขอบคุณครับ น่า อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาทำไมวะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง มันมาแล้ววิ่ง วิ่งกันท่านผู้ชมฮะโอ้โหทางไหนทางนี้ไปได้ไปได้ก็ไปไปได้เอาทางนี้ทางนี้โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาช่องเขาช่องเขาช่องต้องรอดต้องรอดเขาช่องนะฮะ โอเคทางไหนไม่รู้ไปก่อน โอ้ โอเคนะฮะ โอ้โอ้โห โหย โผล่มาทำไมมึงอือหือมีการโผล่หัวมันช่วงเวลาขนาดนี้ด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ย อืม อืม นะฮะ อู้ทางไหนวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งทางนี้ปีนได้ก็ปีนไป อะไรของมึงไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกับมึงทางไหนไปได้ไปหมด มึงจะล็อกทำไม ทางไปอยู่ทางไหนวะ อุ้ย อู้นั่นไง อุ้ย อุ้ย อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับที่ช่วย ไม่มีนานนี่อยู่ไม่ได้เนี่ย โอ้ยไป อะไรวะอะไรวะเฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย spacebar กระโดด กระโดดจ้ำอึ๊บอุ้ย อ้าว ทำไมไม่ไปอ่ะ เอาใหม่นะท่านผู้ชม ไม่ไปเหรอฮะไม่ไปเหรอเอาใหม่เอาใหม่ก็ก็ ต้องไปสิ ต้องไปต้องไปมันต้องข้ามไปให้ได้ นั่นไง นั่นไง อึ๊บ ปึ๊บอ้าว ทำไมไม่ปีนอ่ะ มันไปยังไงอ่ะครับท่านผู้ชมฮะ โหไปยากเหลือเกิน ต้องไปได้ต้องไปได้ ต้องไปได้ ปึ๊บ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  อ้าว แล้วมันจะไปยังไงวะ แล้วอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ไฟแม่งก็จะหมดแล้ว ไม่ผ่านนะจุดนี้แล้วกู อืมจังหวะนี้เอาใหม่ เอาใหม่เว้ยต้องได้เว้ยต้องได้ รีโหลดกัน ทำไมไม่ไปวะ อะไรวะ มันไปยากกันเนี่ยท่านผู้ชมอะมันไปยากกันเนี่ย มึงอย่าไปยากขนาดนั้น โอเค มือกูไม่ถือกล้องอะนะ ฮึบ อ้าว เนี่ย มันผ่านยังไงวะ โอ้ my god โอเคฮะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ผ่านที่เรียบร้อยแล้วนะ แม่งกว่าจะผ่านโคตรยาก งงเลยทีเดียว ก็ห้องนี้ก็มีอะไรเนี่ย อืม เก็บเกี่ยวรายละเอียดไว้ ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เอ้ย แฟ้ม แฟ้มเอ้ย ไปนอนอะไรใต้เตียงไหน อืม ในนี้มีอะไร ไม่อ่าน ไม่อ่านครับ ไม่อ่าน เอ้ย ทางไหนวะ ทางนี้ดีกว่า ไปะ อืม ไปไม่ได้ โอเค มีทางไหนไปได้บ้างวะ โอ้ my god โอ้โห โคตรมืด เฮ้ย สวัสดีครับ เซฟแล้ว อุ้ย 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 เฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ อุ้ย เฮียอะไรวะ โอ้ย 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 ยังอีก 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 โอ้ย ปล่อย ปล่อย โอ้ย ปล่อย โอ้โห สเต็ป ดับสเต็ป เป็นไง เป็นไง โอ้โห ไม่ได้แดก อืม แน่ว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยมึง มึง อย่านะมึง นาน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  ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย นะ ไม่ต้องเลย ไม่ ไม่ต้องเลย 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 อยู่ในนั้นไปเลย เฮ้ย มีอะไรบอกวะ โอเค ลงไปข้างล่าง อะชึบ โอ้ย กระตุกเลย เฮ้ย ทางนี้มีอะไรบ้างดูซิ โอ้โห โอ้โห ทางนี้ ทางนี้มีอะไรเปล่า โอเค ไปไม่ได้ล็อกนะฮะ โอ้โห ไปดีกว่า อ่านไม่ออกอ่ะ ถ่ายได้ปะ อ้าว เอเบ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  อ่านไม่ออก โอเค อุ๊ย มืดมืดมืด นะฮะ โห โห อะไรอ่ะ โอเค อืม อ๋อ เรามาถึงที่หมายแล้วที่จะลงไปข้างล่าง โอเค ดูที่แถวนี้มีอะไรบ้างเอ่ย เออมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ โอเค เก็บมา มีอะไรอีกเปล่า ไม่มีแล้วโอเคไป เว็บ โอ้โหโคตรมืดอ่ะ โคตรมืดอ่ะท่านผู้ชมฮะ อะไรวะเนี่ย นี่มันเกมอะไรเนี่ย โอ้โหเกมอือหือลงมาหมดทุกที่ ทุกช็อตอุ้ย เฮ้ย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 แป๊บแป๊บโอเคไม่มีอะไร อืม มันต้องมีอะไรแน่เลยในท่อเนี่ย ไม่ มันไม่ไว้ใจ เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ อย่านะฮะ มันต้องมีอะไรแน่นอนเชื่อผม เจอแสงสว่างแล้ว แล้วก็มองไม่เห็นอีกอุ๊ยมีลอดช่อง มีลอดช่องอ่ะท่านผู้ชมฮะ ตูบิด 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 ตูบิดเตอร์ ตูบิดที่ไหน เซฟด้วยเป็นไงล่ะ ตูบิด ตูบิด ตูบิดตูบิดอุ๊ ไปหมุนวาล์วน้ำสองสองอัน โอเคป่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรวะเนี่ยนั่นไง อู้อู้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วอู้วิ่งเร็ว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  ตูบิดแล้วไปยังวะ ไปแล้วมั้งไปเถอะ เอองั้นแหละไปไป ไปนะ ไปนะ ไปนะโอเคไปนะไปนะ ไปนะ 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 กูจะไปหมุนวาล์วแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไป ไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยมืดมืดมืด โอเค โอเคทางนี้ เชื่อกูมันต้องมีอะไรแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เช็คก่อนเช็คก่อนแบตเตอรี่แบตเตอรี่มีเปล่า โอเคหมุนวาล์วหมุนวาล์ว แล้วเชื่อผมฮะ ถ้าหมุนวาล์วเสร็จ มาอยู่ข้างใน <laughs> เชื่อ เชื่อกับผมนะฮะเชื่อไว้เชื่อปากผมไว้ ดู ดู ดูให้ดีๆนะฮะ นั่น มาแล้วเสียง มาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมฮะมาแล้วนะฮะ จำ จำผมไว้นะเวลาจะมาหมุนวาล์วมากดสวิตช์อะไรมันต้องมีอะไรนานไงนานไง นั่น นั่นอย่านะนายอย่าทำอย่างนี้นะนายอืมสวัสดีครับ อุ้ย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 เฮ้ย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  อุ้ย อุ้ย โอ้โอ้โหหมุนเลย เฮ้ยวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งทางไหนไม่รู้วิ่งหมด วิ่งหมด reload ก่อน reload ก่อนไปแล้ว มาเปล่ามาเปล่ากล้าเปล่า กล้าเปล่าโอ้กระจอก ปอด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  อย่าไปนู่นดิ โธ่ อืมหมุนวาล์วไม่เสร็จที อืมวิมีลอดช่อง นี่เป็นไงมีรูเราต้องลงรู เราอยู่อย่างนั้นไม่ได้เราต้องลงรูนะฮะ ปิด เมื่อกี้มันเข้าทางนี้ใช่ไหม ทางนี้มันมันมันน่าจะมีวาล์วนะแต่มันมีไอ้อ้วนไปอ่ะ ปึ๊บ มุดมุดมุดเร็วเร็ว อุ้ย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  อู้ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไม่มีคนครับไม่มีคน โอเคทางนี้คงไม่มีใครเข้ามาได้แล้วล่ะ โอเคแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไม่มี มันคงมาไม่ได้เหรอมึงอ่ะ โธ่ ไม่มาแล้ว มันไม่มาแล้ว มันไม่มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเสียง เสียงอะไรน่าเน่ เน่เสียงอะไรนั่น รู้เลยเสียงอะไร แน่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะฮะโอ้โหดูโกงตูด้วยนะฮะ ไปแล้วนะฮะ สำหรับณจุดนี้นะฮะ โอเค น่าไม่ได้เด็กบอกแล้วไม่ได้เด็กนะนะทำเป็นทำเป็นฟีลลิ่ง ถ่อ ไปเลยนะ มึงมึงไปเลยนะ เออมึงไปเลยนะ มึงไม่ต้องเลยมึงมึงไม่ต้องเลย มึงไม่ต้องเลยนะ มึงหยุดเลยนะแน่ไปเลยนะมึงไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเคมึงไปเลยนะ มึงไปเลยนะ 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 กูไปเลยนะ กูไปเลยนะ ไปแล้วครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการฮะ โถ่เอ้ยเกือบไม่ผ่านแล้วไง โอเค ลงลงถึงยังวะทำไมมันนานจังอะ โอ้มืด โอ้โหอู้โอ้โหใครวะเนี่ย ใครเขามานอน งมงายตรงนี้เนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทาง เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะครับข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะ อุ้ย ตกใจหมด แน่มีทางขึ้น แน่เฮ้ยเฮ้ยใครโผล่ ใครก็โผล่หัวออกมา ไม่ต้องเลยนะมึงไม่ต้องเลยนะมึงโผล่หัวมาทำไม ไม่ต้องเลย ไม่ต้องยุ่งเลย ไม่ต้องยุ่งเลยนะ เฮ้ยกูไม่ลงกูไม่ลง อุ้ย อุ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเสียงอะไรวะ โอ้โห อุ้ย ทางโล่งๆงี้มันต้องไปไหนแน่นอน นี่แม่งก็เสือกเป็นทางยาวด้วยนะโอ้ my god มันต้องมีอะไรแน่นอนฮะ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ ทางนี้ไปได้ปะ อู้เราไม่เราไม่ยุ่งกับใครใครไม่รู้
I can tell we're the same.
มึงไม่ต้องบอกอะไร
Still know it's real.
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
The doctor's dead.
ลงลงลง
Doctor Barry
โอเค
died before he.
save โอโอเคนะฮะสำหรับ part นี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะโอเค save แล้วตรงนี้ก็ต้องไว้เจอกัน part หน้า See you again Good night นะฮะ บ๊ายบาย yeah.